สวัสดีครับพบกับครูตัวเช่นเคยครับคลิปนี้ EP นี้ครับจะพามาฝึกนะครับในทางเดินคอร์ด B flat เนาะ นะครับ G minor นะครับ E flat นะครับ F เนาะการตีคอร์ดรูปแบบการตีคอร์ดก็จะเป็น ตึงชับๆแบบนี้เหมือนเดิมเนาะทีนี้เช่นเคยครับเราจะมาฝึกกับ metronome ก่อน one and two and three and four and 1 and two 3 and four and and two and three and four and two and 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 one and three and four and one นะครับ ทีนี้บนทางเดินคอร์ดจะมีอยู่ประมาณสัก7ห้องเนาะนะครับทีนี้คุณตัวก็เดี๋ยวจะอัดเข้าไปนะครับ ตามสูตรเดิมเลยนะครับ one two three four one two three four two three four one two three four three four B flat three four G minor E flat F R แบบนี้เนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับก็ฝากเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องคอร์ดที่มันเป็นพันธะแบบนี้เนาะ B flat G minor E flat เนาะ นะครับ F แล้วก็ E นะครับก็พยายามเราฝึกนะครับ1นะครับฝึกตีคอร์ด2ฝึกรูปแบบคอร์ด3นะครับฝึกอัดสิ่งที่ตัวเองเล่นมาเนาะแล้วก็ฟังนะครับ one and two one and two and one and two and one and two and one นะครับ2 3 4 1 2 3 4นะครับ นะ1ถึงคอร์ดซาจะไม่ซานะครับแต่ว่าให้เราเน้นเรื่องจังหวะตรงจังหวะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าอีกนะครับ